ครับสวัสดีครับอาจารย์บี้
สวัสดีครับ
นี่ครับอันนี้
อ่าฮะ
คือหลายคนสงสัยมากครับมันคือต้นอะไรครับ
ครับ ต้นนี้เป็นเพมหน้าต่อไทย
ต่อไทย
แล้วมาเสียบเพมหน้าไต้หวันใบหยัก
เดี๋ยวนะใบหยัก อ๋อมันมีใบแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมัน
อ๋อ
พันธุ์ใบหยักที่เรา ของไต้หวันที่เราเคยเห็นคือใบกลมแต่ตัวนี้จะเป็นใบหยัก
ครับ ใบใช่ครับ อ๋อแบบใบหยัก
รู้สึกว่าพี่แก้วจะได้มาจากคุณมนตรี
อ๋อพี่แก้วแปดริ้วนี่เหรอครับ
ได้กิ่งมาเล็กๆใช่ครับพี่แก้วแปดริ้ว
อ๋อ ครับ
แล้วผมได้มาต่อก็ประมาณการเคาน์เตอร์บัตร ครับ
อ๋อ
ได้มาต่ออีกทีนึงคือตอนได้มาเนี่ยเท่าก้านเคาน์เตอร์บัตรแล้วก็
คัตเติ้ลบัตเอาเล็กมาก
ใส่ไว้ในขวดน้ำ
ครับ
ที่ พอมีน้ำคุกคิกคุกคิกในขวดนะครับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ทิ้งไว้ในรถประมาณ1 อาทิตย์
อ๋อ
แล้วมันก็แตกตุ่มจะแตกรากผมก็เลยเอามาชำพอชำแล้วผมก็ได้พันธุ์มันมาเพื่อจะมาเสียบไม้ครับ
อ๋อ ครับ อืม เดี๋ยวอันนี้เป็นตอไทย
ตอไทย
เสียบใบแพมหน้าหยัก
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเราเข้าใจไหมถามเมื่อกี้ถามคนหลายคนเลยเขาบอกว่าเป็นใบไทยแท้
อ่าฮะ
อ๋อแต่ที่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อเป็น
ถ้าเป็นของตัวไทยอ่ะมันจะก้านจะออกแดงๆหน่อยแต่นี่ไต้หวันมันจะออกเขียว
อ๋อ ไต้หวันออกเขียว
นะฮะ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือใบมันจะมันกว่า ปกติที่เราเห็นกันใบกลมตัวนี้ใบจะมันและเงา
ครับครับ ใบ อืม
ใบ ผมเรียกว่ามันมีออร่าดีกว่า
อ๋อเออเออส
<laughs> ใช่ไหม
วยดีไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นอืมอืมอืม
มันเงานะถ้าสังเกตดูดีๆตัวนี้ไม่ได้ฉีดสเปรย์พ่นนะ
เนี่ยใบมันเงาเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ผมนับวันลิดใบเพื่อจะเข้าประกวด
อ๋อ
ครับตัวนี้นับวันได้20 วัน
อ๋อมัน คือมันเร็วกว่า
ก็ปกติแล้วตัวของเพมหน้าเองอ่ะอยู่เกณฑ์ประมาณ20วัน
20อ๋อ
ใบก็จะขึ้นแน่นแล้วครับ
ครับโอเคครับอันนี้ก็ได้เหรียญทองเป็นหนึ่งในเข้าชิงยอดเยี่ยมอันนี้เป็นประเภทไม้ซากนะครับ
ใช่ ครับ ไม้ อยู่ในกลุ่มของไม้ถิ่น
อ๋อไม้ถิ่นโอเคไม้ถิ่น
คือ ที่เฮียไฮจัด อยากจะผลักดันให้ไม้ถิ่นในภาคอีสานที่คนที่ถือครอบครองไม้ไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรก็ช่าง
ประเภทอ๋อ
ที่ตัวเองมาถือครอบครองไว้
ครับ
ในของภาคอีสานเองเนี่ยเพื่อจะสนับสนุนให้เกี่ยว
ครับ
สมาชิกของภาคตัวเองเพื่อจะผลักดันหาไม้สวยๆเพื่อจะเข้าไป
ครับ อ๋ อ
ชิงถ้วย ยอดเยี่ยมในประเภท ถ้วยพระราชทานต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
จะช่วยผลักดันตรงนี้ให้กับกลุ่มของภาคอีสานของเรา
อืมอืมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วย เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับที่มีจัดไม้ถิ่น
ใช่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 
ไม้ถิ่นรวมทั้งอนาโตมีด้วย
รวมทั้งอนาโทมีด้วยใช่ครับ
อ๋อ ครับโอเคอันนี้พี่ท่านประมาณกี่ปีนะครับเนี่ย
ไม้ ชุดนี้ตัวนี้น่าจะอยู่4 ปีครับ
4 ปี
ใช่ครับ
โอ้สร้างสวยมากเลย <laughs> โอเคครับก็ได้
4 ปีกว่าอยู่
โอ้4 ปีกว่า
ใช่ใช่
นะครับโอเคนี่ก็ได้รางวัลเหรียญทองนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าจะ ไปถึงยอดเยี่ยมไหมนะครับโอเคก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ